สนสโดยชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบกันเรื่องอาหารเรปริกูไดสัญญาคำว่าอาหารเรปริกูไดสัญญานี้แปลว่าเราพิจารณาหารมาเป็นของปฏิกูล สำหรับพระกรรมฐานกองน,นี้องค์สมเด็ดพจพจนสีสอนไว้สำหรับบคุคคลผู้มีจริตเป็นพุทธจริตก็คือเป็นคนฉลาดเช่นเดียวกับทรงสอนทาสี่รูปสมานุสติกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานเพราะว่าในบคุคคลผู้มีความฉลาดนี้องค์สมเด็ดพจพจนสีให้กรรมฐานไว้สามอย่าง คือหนึ่งมรณา,า,านุสติกรรมฐานสองอาหารปฏิโกสัญญาสามจตุธาตุรฐานสีสี่อุปสมานุสติกรรมฐานสี่อย่างด้วยกันสำหรับคนฉลาดกรรมฐานสี่อย่างนี่คนโง่ไม่เกี่ยวแต่ว่าท่านในตอนต้นโง่แล้วต่อมาฉลาดแล้วใช้ได้ ถ้ายังมีความฉลาดไม่พอห้ามใช้ที่ห้ามในใครห้ามอาตมาห้ามเองพระพุทธเจ้ายังไม่ห้ามพระพุทธเจ้าไม่ทรงห้ามแต่ว่าไม่ทรงประทานให้ทั <c oughs> ้งนี้เพราะอะไรเพราะถ้าว่าคนโง่ไปใช้ข้ามองไม่เห็นมองมองไม่เห็นก็จะเกิดอาการกลุ่มกลุ่มแล้วดีไม่ดีก็จะไปโกรธพระพุทธเจ้า ว่าของดีแท้ๆทําไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายึงกล่าวว่าเป็นของไม่ดีในที่สุดก็จะเลยนึกด่าพระพุทธเจา้ากันมามันก็จะซวยกันใหญ่เป็นอันมาองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ทรงประทานให้ก็อย่าเพิ่งใช้ถ้ายังคิดว่างโง่อยู่แต่ก็แปลกนะถ้าคนใดมีความรู้สึกตัวว่างโง่พระพุทธเจา้ากล่าวว่าบคุคคลนั้นฉลาดแล้ว แต่คนใดมีความทะนองตนว่าฉลาดอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจา้าสมองโง่ใหญ่เป็นบรมงโง่ก็ราะว่าพระเทวทัตท่านเป็นผู้ทรงฌานโลกีแต่ว่าจะไปปกครองพระอรหันต์เป็นอันาที่เป็นอันารู้กันได้ว่าพระอรหันต์คือหรือว่าพระอริยเจา้าก็ดีพระผู้ทรงฌานก็ดีไปอยู่ในในที่ไหนก็ดีถ้าหากว่าไปอยู่กับ พระที่เป็นปุถุชนคนที่หนานแน่นไปด้วยกิเลสพระผู้นี้จะถูกพระผู้นั้นเฉดออกจากสถานที่เกลียดเขาเกลียดเขาอยู่กับเขาไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าขัดคอเขาความจริงท่านไม่ได้ไปเขาไม่เข้าไปขัดคอด้วยความจริงใจแต่ว่าปฏิปทาเขางนั้นนาท่านนั่นแหละเข้าไปขัดคอเขาคือมีปฏิปทาไม่เหมือนกันเพราะพระ พู้ทรงฌานยังมีฌานทรงอยู่คนดีแล้วเข้าถึงความเป็นพระอริยเจากก้าคนดีพระทั้งหลายเหล่านี้ท่านไม่สะสมในทรัพย์สินเป็นนักเสียสละเป็นนักเกื้อกูลกัให้แกสังคมแต่สําหรับท่านที่มีความนิยมในทรัพย์สินคือเป็นชาวพวกโลกีวิสัยกําลังใจยังสั่งสมอยู่ก็เลยไม่ชอบใจท่านพวกนี้เห็นว่าเป็นการทําลายความดีของตน นีพระอริยเจ้าในศาสนาขององค์สมเด็จพรปทศพล <c oughs> โดนพระผู้นี้เล่นงานปนปี่มันนับไม่ทนไม่ว่าที่ไหนมีที่นั่นเว้นไว้แต่ว่าท่านจะของถิ่นผู้นั้นท่านจะมีใจเป็นธรรมถ้ามีใจเป็นธรรมท่านจะเห็นด้วยแกการกระทําของพระอริยเจ้าทุกประการที่พูดมานี่ไม่ได้บอกว่าาตมาเป็นพระอริยะนะเท่าที่เห็นมา บางท่านมีอุปนิสัยคล้ายพระอริยเจ้าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่สั่งไม่สมไม่กอบไม่โกยได้ถ้าเขาได้ลับสการะมาเท่าไรก็แจกจ่ายไปเท่านั้นเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ท้าให้เป็นประโยชน์แก่สังคมสมาคมแต่ว่าคนที่รับนั่นแหละ ดีไม่ द द ग, र, ดีก็ระดมคำแช่งคำด่าคำนินทาสนเสริญดีไม่ดีก็จะไล่ไปจากที่อันนี้มีเยอะทุกสถานที่แม่ทูบคูบาศรีวิชัยท่านจะเป็นอะไรอาตมาก็ไม่ทราบแต่ว่าจริยาของท่านน่ารักคล้ายพระอริยเจ้านี่นี่ไม่ได้พยากรณ์ฟังให้ดีว่าคล้ายคลกันมีนักเป็นนักเสียสละ ในหลวงปู่ชุมาา่มภาษาที่โกก็ดีเป็นนักเสียสละสร้างเป็นที่สาธารณประโยชน์ไม่รู้ว่ากี่สิบแห่งอย่างนี้ท่านนั่งไหลเหล่านั้นก็โดนดีจากพวกเอาธทมอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าตัวท่านเองท่านก็ยิ้มเสมอไม่กันใครจะด่าจะว่าจะนินทาท่านก็ยิ้มท่านก็มีความสุขใจแม่คนที่นินทาว่าร้ายเกิดความทุกข์ ถึงกับความมีบบัรไปก็มากมายมันเป็นอันว่าผลแห่งอาธรรมย่องทรรมในบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์เป็นเรื่องของเขาตอนนี้ก็มาพูดกันจะพูดอาหาเรติโกได้สัญญาถ้าไปกันยังไงกันันก็ไม่รู้ใน,นพูดให้ฟังเป็นอนุว่าธรรมะสีอย่างในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนแก่คนฉลาด ถ้าว่าใครยังคิดไม่ออกก็จงอย่าเอาไปใช้นะมันจะหนักใจปเปล่าๆถ้าความนิยมเกิดขึ้นมาเมื่อไราเห็นด้วยแล้วก็พาให้ทราบถึวว่าท่านเกือบจะเข้าพระนิพพานอยู่แล้วเป็นอันว่าในเรื่องนี้องค์สมเด็จพระประธีบแก้วให้พิจารณาแบบนี้คือว่าเวลาที่เห็นอาหารเข้าเ <c oughs> มื่อใครก็นำอาหารมาให้คนดี ในเราจะปรุงบริโภคก,ก็ดีองค์สมเด็จพระจินสศีทรงรัดว่าจองอยาติดในรถของอาหารจองอยาติดในกลิ่นของอาหารจองอยาติดในสีของอาหารว่ารถกองอาหารนี่ดีรถเลิศเป็นที่ชอบใจอย่างนี้ถ้าไม่มีแล้วบริโภคอาหารไม่ได้ยานี้เขาเรียกว่าติดในรถอาหาร บางรายก็ติดในกลิ่นของอาหารอาหารประเภทนั้นมีรสเสมอกันแต่กลิ่นมันไม่เหมือนกันต้องเติมนนนิดต้องเติมนี่หน่อยให้กลิ่นจะนั้นมันมีจริงจะกินได้ <c oughs> บางท่านรสด,ดีแล้วกลิ่นดีแล้วแต่สีมันไม่สวยจะต้องปรุงสีก็อาหารให้เป็นประเภทนี้จริงจะกินได้รวมความแล้ว เป็นอันว่าคนประเภทนั้นไม่รู้เรื่องราวตามความเป็นจริงเพราะว่าอาหารจะมีรสดีก็าตามจะมีสีดีก็าตามจะมีกลิ่นดีก็าตามเรากินเข้าไปเท่าไรไมันก็แก่ทุกวันไม่มีอาหารประเภทใดที่ช่วยช่วยบุคคลไม่กลายเป็นคนแก่ไม่มียิ่งกินเท่าไรก็ยิ่งแก่ยิ่งเลือกอาหารมากเท่าไรก็ยิ่งแก่เร็วเท่านั้น แกเร็วเพราะอะไรเพราะใจมันไม่สบายาเห็นอาหารมีกลิ่นมีสีมีรสเป็นที่ไม่ชอบใจอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์อารมณ์ใจเมื่อเกิดอาการงุนงานเ <c oughs> มื่อความงุนงานความไม่สบายใจเกิดขึ้นร่างกายมันก็สุดโทมเพราะความไม่พอใจมันเป็นไฟเผาผลาญตามที่กล่าวมาแล้วในพรหมวิหารสี่ ตรองนีสิมันสังหารตัวเองในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาหารทุกประเภทจะเป็นอาหารพิเศษในเมืองมนุษย์ต่ใดก็ตามหรือว่าจะเป็นอาหารทิพย์ก็ตามกินแล้วก็แก่เหมือนกันกินแล้วร่างกายมันก็มีโรคเหมือนกันกินแล้วมันก็ยังป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันกินเข้าไปแล้วมันก็ตายเหมือนกัน ในเมื่อสภาวะของอาหารมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เราจะไปนั่ง,ลงหลงไหลไฝ่ฝันในรสอาหารเพื่อประโยชน์อะไรนี่สำหรับอาหารเรยปฏิโกเดสัญญานี้ในตอนต้นท่านสอนบอกว่าจงอย่าถือในรสจงถืออย่าถือในสีจงแต่ถือในกลิน่นเราจะกินเพื่อยังอัตภาพให้ทรงอยู่เท่านั้นเพราะร่างกายมันต้องการอาหาร <c oughs> ที่องค์สมเด็จพระพธถมานทรงตัดว่าสเพสตาอาหารรติกาว่าร่างกายเขาสัตว์ทั้งหมดต้องมันอยู่ได้ด้วยได้เพราะอาหารอยู่ได้ด้วยเพราะอาหารถ้าขาดอาหารเสร็จแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ตอนนี้เทียมที่มันยังทรงตัวอยู่นี่ยังไม่ถึงเวลาที่มันจะตายถ้าไม่มีอาหารปนเปืป้อเข้าไปไขมันมันก็มีทุกขเวทนา คือร่างกายธาตุสี่ไม่สมบูรณ์กันถ้าไม่กินอาหารเข้าไปแล้วก็ไอธาตุดินมันก็หย่อนถ้าไม่กินน้ําธาตุน้ํามันก็หย่อนอ,อาหารมันก็มีธาตุน้ำโดยเฉ่าะทั้งธาตุน้ําและธาตุดินต้องเป็นไปเเข้าไปธ <c oughs> าตุลมลมไม่ใจจัดว่าเป็นผัสสะอาหารถ้าไม่มีถ้าขาดตกบกพร่องก็ตายไปเลยแต่ว่าย่อหย่อนร่างกายก็ไม่เป็นเรื่องต้องการอาหารหมนกัน ผัดอาหางคืออารมณ์ที่กระทบอากาศถ้ามันไม่มีมันก็เจียงเหมือนกันมโนสังเจตนาหารอารมณ์ของใจถ้ากระทบกระทั่งกับอาหารที่มันแถลงคือสิ่งที่ไม่ถูกใจอยู่เสมอมันมันก็มันก็พังเหมือนกันความสุขไม่มีมีแต่ความทุกข์นี่เราจะปรับปรุงมโนสังเจตนาหารก็ปรับปรุงที่ใจของเรา ใจของเราก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดาโลกนี้ที่เกิดมาจะพ้นจากโลกก็ทำไม่ได้มีลาบลาบมีแล้วลาบก็เสื่อมได้ยศมันแล้วเลือกก็เสื่อมมีนินทาก็มีสันเสริญมีสุขก็มีทุกข์เมื่ออะไรไม่เกิดขึ้นก็ทําใจวางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นอันว่ามนโนสันเจตนาหาันมันก็สมบูรณ์ใจสบาย เมื่อว่ากันถึงกาวลิงเวลาอาหารอาหารคือคําข้าวคืออาหารที่บริโภคเข้าไป <c oughs> จะเป็นข้าวเป็นกาแฟเป็นขนมปังเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรก็ช่างเถอะท่านเรียกว่าอาหารที่กินเข้าไปเรียกว่ากาวลิงเวลาอาหารอาหารส่วนนี้มีความสําคัญองค์สมเด็จพระพกเกวันกล่าวว่ามันเป็นของประดิกูลจงจะหลงในมันเพราะอะไรพืชพันธุ์ทั้งหมด ที่เรากินเข้าไปมีผักมีข้าวมีหญ้าเมียแล้วก็ตามเถอะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมาจากไหนมันมาจากความสกปรกเราจะเห็นได้ว่าปุ๋ยที่ให้กับพืชผักพืชพันธุญาหารทั้งหลายไม่ใช่ขอสะอาดมันเป็นขอสกปรกเอากันเหงนง่ายๆ <c oughs> ถ้าพืชผักต้นใดหรือชนิดใดก็ตามอยู่ใกล้สวม ถ้าเป็นโซนธรรมดาที่รากมันจะหยั่งลงมาในโ้มได้พืชพันธัญญาหารต้นนั้นจะมีความงกงามเนื้ออุจาระปัสสาวะที่เราถ่ายลงไปในโซ่มันสะอาดและมันสุกปลกก็จะเห็นว่าสุปกปลกพวกที่ปลูกสวนผักทั้งหลายเขาเก็บอุจาระไว้เป็นประโยชน์อุจาระปัสสาวะนี่เขาเก็บไว้ให้มันเป็นประโยชน์คือเขาไปละลายน้ําแล้วก็ใส่พืชพันธัญญาหาร ไอพืชพันธ์นั้นหลายเหล่านั้นมันก็ปปลกดว่ามีความงอกงามขึ้นแม้แต่ต้นข้าวที่เราบริโภคเวลานี้ก็ต้องใช้ปุ๋ยเ <c oughs> นื้อปุ๋ยต่างๆปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือปุ๋ยคอกก็ได้แก่อุจาระของวัวกวายสิ่งนั้นหลายเหล่านี้มันสะอาจจะมันสปกปรกในเมื่อมันเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยสิ่งสปกปรกและตัวมันเองมัจะสะอาดถ้สปกปรก ในเมื่อที่เวลาเราจะมาปรุงอาหารเป็นเครื่องบริโภคเราก็ต้องมาชาระล้างซยก่อนถ้าไม่ชาระล้างมาซะถ้ามาสะอาดจ,จริงๆเราก็ไม่ต้องชําระไม่ต้องล้างมันบางรายก็ถึงกั้แช่ด,ด่างทับทิมก็มีเพื่อเป็นการทําลายโรคทำลายเหตุของความสกปรกที่มันจะทําให้เกิดโรคกับร่างกายนี่พูดถึงพื้นฐานเดิมมาถึงสัตว์ทั้งหลายเนื้อสัตว์ที่เราต้องการบริโภค สัตว์ทุกตัวมันสะอาดและมันสกปรกมันมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมีอุจาระปัสสาวะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพิจารณาในในร่างกายคือกายคตานุสติกรมฐทานหรือว่าพิจารณาในธาตุสี่เจนวัาธัต์ทั้งหลายก็มีธาตุสี่เหมือนเรามีอวัยวะเหมือนเรามีอุจาระปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหน,ำนองเหมือนเรา ในเมื่อเราเคยพิจารณามาแล้วว่าร่างกายของเราสปกปรกนี่ร่างกายของสัตว์มาสะอาดแล้สกปรกคนและสัตว์ที่บริโภคอาหารอาหารมันเป็นของสปกปรกและร่างกายของคนนั้นสร้างขึ้นมาได้ดงวด้วยของสปกปรกเมื่อสร้างขึ้นมาจะของสปกปรกร่างกายมาสะอาดแล้สกปรกหมด เป็นอนว่ัร่างกายทั้งร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรสะอาดเพราะมันสร้างมาด้วยความสกปรกนี่สัตว์ทุกประเภทก็เหมือนกันที่มันจะเติบโตขึ้นมาได้เพราะอาศัยสิ่งสกปรกเป็นอาหารของมัน <c oughs> ในเมื่อมันได้สิ่งสกปรกเป็นอาหารของมันแล้วมันจะสะอาดด้สกปรกมันก็สกปรกบางท่านจะแก้บอกว่ามันก็มาหมดกันสกปรกกันอีตอนที่มาตั้งไฟทําสุกแล้ว ตอนนี้ยิ่งพิจารณาง่ายว่ามันสกรปรกใหญ่เพราะเราขอสกรปรกหลายประการเข้ามารวมกันการปรุงอาหารแต่ละคราวต้องใช้ของหลายอย่างทั้งเนื้อและพืชพันธุ์พืชผักทั้งหลายแต่เครื่องปรุงสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้ไม่เกิดมาจากความสกรปรกเหมือนกันหมด <c oughs> ในเมื่อต่างฝ่ายต่างสปกปรกมารวมเข้าก็เรียกว่าประมวลการสปกปรกเขไว้เมื่อประมวลการสปกปรกเขไว้แล้วเอาไฟไปตั้งไฟบอกว่าทำลายล้างความสปกปรกนั้นะมาความจริงไม่ใช่ความร้อนของไฟอาจจะทำลายโรคบางอย่างที่มีอยู่ในอาหารนั่นคือเชื้อโรคบางอย่างให้สลายตัวไปได้แต่ว่าความสกปรกมันเพิ่มขึ้น อย่างพืชผักทั้งหลายนี่มันมีสีเขียวยังสดใสหยิบมาแล้วมันไม่มีอะไรเพื่อนมือมากนักจะมีก็เพียงฝุ่นละอองที่ติดที่ติดมันมาเพื่อนมือเราแต่ถ้าพอไปกรอบข้า,าไปอาหารเข้าโอ้โหดูไม่ได้เลยมันมีกลิน่นข้าวกลิ่นอะไรตัวไรทุกอย่างเกลือดกลัวกันไปหมดติดมือเห็นชัดถ้ามือไปแตะมัน ถ้าหากว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสะอาดจริงๆเราก็เห็นว่าจะเวลาบริโภคอาหารแล้วก็ไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างมือแต่อาหารที่เราเห็นว่าอร่อยจริงๆนั่นแหละดีจริงๆพอกินอิ่มเสร็จก็เถอะวิ่งชูดไปตามๆกันที่ว่าวิ่งชูดไปตามๆกันเพราะอะไรก็เพราะว่ามันสกปรก ต้องรีบเข้าห้องน้ำล้างมือร่างไม้ว่ากันจีปาถะไม่เหลือเรอก,กันเรียบไม่มาเหลือเอาน้ำล้างไม่พอสบ,บู่ฟอกเอาอะไรตัวอะไรมาฟอกปือฟอกไม้กันเอ,เอาแปรงเข้าไปแปรงฟันเอายาซีฟันเข้าไปทูบวนปากเอายาแก้เหม็นปากทิเตริงเข้าไปอมแล้วก็บ,บ้วนถามบ้วนทำไมก็คลายกลิ่นเหม็นจากปาก ไอ้ใครกินเหม็นจากปากมันกลิ่นอะไร,ระก็กลิ่นจากอาหารที่เราชอบใจที่สุดที่เรากินมันเข้าไปเป็นอันว่าได้เรื่องที่คานี้ได้เรื่องเพราะอะไรได้เรื่องเพราะว่าเราล่อขอสุกปลกเข้าไปแล้วนี่ไอ้ของสุกัปลกหลายๆอย่างเข้ามารวมกันมันก็เพิ่มความสุปกปลกนี่เห็นแล้วได้ยังว่าอาหารสุกปรก อย่าลืมนะว่าหาเรยปฏิโกรสัญญาพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้สําหรับคนฉลาดเท่านั้นคนโง่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ถ้าโง่จริงๆโง่งับเหือกแล้วก็ท่านสอนเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐานเท่านั้นให้กําหนดรูดลมให้ใจเข้าออกอย่างเดียวไม่เคยสอนภาวนาและพิจรารณาว่าอย่างไงทั้งหมดไม่มี ตำรานั่นองสมเด็จพระบรมสุขคตคนประเภทดันถ้าไม่สอนอย่างอื่นเพราะท่นานทราบดีว่าถึงซื้อขืนสอนแกไปแกก็ก,กลุ้มใจดีไม่ดีแกด่าครูด้วยมันจะช่วยแกมีความชั่วมากขึ้นแต่ว่าแกมีความชั่วมากขึ้นก็จะสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นเมื่อมีแกมีความเร่าร้อนเกิดขึ้นเมื่อจะ,ะเวลาจะตายก็มีอบบยภูมิเป็นที่ไปเรื่องตายไม่ต้องพูดกัน พะตายแล้วพูดไปคนตามฟังคนฟังตามเห็นไดอยากเว้นไว้แต่ท่านที่กําลังฝึกมโนมยิทธิอยู่เวลานี้ <c oughs> แล้วก็เริ่มได้กันหลายคนแล้วเพียงแค่อบรมกันเป็นสามครั้งเท่านั้นพราเราไม่อบรมกันทุกวันก็รู้สึกว่าไปท่องเที่ยวเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าเป็นความจริง ถึงแม้ว่ายังไม่มีการคล่องตัวจะไปได้เพียงค่อข้าชั่วเห็นของทั้งหลายเหล่านั้นได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นก็ยังดียังมีโอกาสสอบสวนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินนสีนี่คนเฉลาลาประเภทนี้พระพุทธเจ้าสอนชั้นยอดคืออารมณ์ของพระนิพพานแื่อคนเฉลาลาแต่องค์สมเด็จพระบรม,มโลก,กนาดให้อารมณ์พระนิพพานเลย อย่างอาหารเรปฏิโกฏัญญาธาสีมรณานุสติกรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปสมานุสติกรมฐานถือพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นไหมละ่ะท่านไม่ได้สอนทรงเดชแต่นี้การที่พูดมาน,นี่สําหรับคนที่ยังเข้าใจไม่ถึงไม่ถึงอ่ะก็อย่าเพิ่มเป็นกลุ่มวางสิอย่าไปสนใจไปสนใจเฉพาะกรรมฐานกองใดกองหนึ่งมันมีตั้งสี่สิบกองในกรรมฐานสี่สิบ เลือกเอาเป็นที่พอใจที่พอที่ท่านจะแบกได้เป็นอันว่าในเมื่อเราพิจารณาเป็นอาหารเลปริโุณสัญญาในอาหารเวลาที่จะบริโภคเข้าไปก็อย่าไปติดใจคิดว่านี่มันของสกปรกเราไม่มีอารมณ์ติดในมันในเมื่อเราไม่ไมีารมไม,ม่ไม่มีอารมณ์ติดในมันแต่ทําไมเราต้องกินก็กินเพื่อยาดภาพให้ทรงตัวเพราะยังมันยังไม่ตาย ยังไม่ถึงเวลาตายถ้าไม่ให้มันแล้วมันเกิดอาการก็สับกระ่ายความไม่สบ,บายกายเกิดขึ้นใจที่มันยังเกาะอยู่กับกายมันก็พลอยไม่สบ,บายด้วยเหมือนกับคนที่นั่งไปในเรือถ้าเรือมันถูกซึ่งคลงคนก็พลอยเวียนหัวไปด้วยฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังกายปลนเปิรอมมันเข้าไว้ก่อนแต่ว่าไม่ติดใ้มันเราจะไม่คิดว่ามันกับเราจะอยู่คู่กันตลอดทั่วฟ้าดินสลาย มีความรู้สึกอยู่ว่ามันมันจะต้องตายสักวันหนึ่งเมื่อพิจารณาอาหารเป็นของสกปรกก็มาพิจารณาร่างกายว่าร่างกายของเราเมื่อกินของสกปรกเข้าไปแล้วมันสร้างร่างกายของเราขึ้นร่างกายของเราจะสกปรกหระสะอาดก็ยะเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกให้เมื่อร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกเราจะพอใจมีมันต่อไปหรือไม่ สิ่งใดที่เป็นของสกปรกเราไม่ต้องการชั้นใดร่างกายของเรานี้ที่สร้างขึ้นมาด้วยอาหารสกปรกเราก็ไม่ต้องการชั้นนั้นถ้าเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้เราจะทำยังไงโอ้อันนี้ตัดง่ายเหลือเกิน <c oughs> เราก็พิจารณาต่อไปว่าร่างกายนี้นอกจากจะสกปรกแล้วมันก็มีสภาพไม่เที่ยง ถพราะอะไรเพื่อเกิดขึ้นมาก็เสื่อมไปเทียนน้อยดันน้อยสุดส่งไปในที่สุดก็เป็นนัตตาสลายตัวถ้าจิตใจเรายัางยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็จะสร้างความทุกข์ให้เกิดไม่ได้สร้างความสุขมันสร้างความทุกข์นี่เราก็จะยึดถือมันเพื่อประโยชน์อะไรว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาสอนเราแล้วถ้าเราก็มีปัญญานี่ คนนี้พอใจในกรรมฐานสี่อย่างตามที่กล่าวมาในด้านของพุทธจริตคนประเภทนี้เป็นคนมีปัญญาก็มานั่งพิจรารณาความจริงจากร่างกายของเราว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมันมีความสุขเท่าไรมันมีความทุกข์เท่าไรเอา,าเฉพาะในเรื่องในร่างกายของตัวกิจภายนอกอยังไม่ต้องพูดกันกิจภายนอกที่มันทําให้ร่างกายมีความลําบากทําให้จิตใจมีความลําบากมันมากมายกายกอง เอาแต่เรื่องในตัวเราเท่านั้นเต่นขึ้นมาเช้าถ้าเราไม่ล้างหน้าเราไม่แปรงฟันมันมีความรู้สึกยังไงแล้วคายกลิ่นเหม็นจากปากหน้าตาไม่เกิดกลางอาการไม่พอใจอาการลำาคายเกิดขึ้นมันไม่เป็นอาการของความสุขและความทุกข์เต่นขึ้นมาเช้าปุดอุจาระปัสสาวะถ้าไม่มีโอ,อกาสไปขับถ่ายไม่มีไม่มีโอ,อกาสไปขับถ่าย มันต้องถูกทรมานใจมันเป็นความสุขและความทุกข์ตื่นขึ้นมาเช้าถึงเวลาตอนสายในเวลาอาหารถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารมันสุขแต่มันทุกข์ทั้งๆท,ที่เราบริโภคอาหารอยู่อย่างนี้ร่างกายก็แก่ลงไปทุกวันทุกวันความเสื่อมโทรมของร่างกายกําลังไม่ดีหูไม่ดีตาไม่ดีความจำก็ผันเฟื่อนเรื่อน ลอยเลื่อนไปอย่างนี้มันแอาการของความสุขและความทุกข์เมื่อความป่วยไข่ไม่สบายเกิดขึ้นมันแบกการของความสุขและความทุกข์ถ้าหากว่าเรายังติดอยู่ในคนอื่นติดของอยู่ในของอื่นมันเป็นที่รักแต่เราต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ถ้าเราคิดว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรามันตายจริงๆมันจะตายขึ้นมามัน,นแบกการของความสุขและความทุกข์ เมื่ขึ้นชื่อว่ามันก็เป็นความทุกข์ทั้งหมดถ้ามันทุกอย่างนี้เราจะพอใจในร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรองค์สมเด็จไปจอมไตรชนซีทางไว้แล้วว่าเราต้องการพ้นจากความทุกข์เศรษฐกิจขึ้นความทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายในวัดนันตายเกิดในวัฏฏะนั่นก็คือทิ้งขันห้าที่อย่างเดียวคำว่าทิ้งขันห้าก็เรียกว่าวางจิตเป็นสังขารลบเปรีาย,ยาน ไม่ยึดถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็ไม่ยึดถือสุงเสียงทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราทำจิตใจให้ไปให้วางเฉยเป็นสังขารรปกิขาญาณวางภาระซนหมดไม่กําหนดว่าอะไรเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดเมื่ออยากจะตายก็เชิญตายอยากจะป่วยก็เชิญป่วยอยากจะแก่ก็เชิญแก่อยากจะพังก็เชิญพังแค่นี้ก็สบาย อรบัรดาท่านพุทธบริษัททั้ันหลายผู้รับฟังเป็นอันว่าหาเรปฏิกูลสัญญาฟังมาทั้งสมถะและภาวะวิปัสนาญาณอารมณ์จิตของท่านจะเข้าถึงระดับไหนมันเป็นเรื่องของท่านอาตมาก็ถือคําว่า,า,าคาตาโรตุตธาคตาในเมื่อพระพุทธเจา้าทรงตัดว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกชั้นใดอาตมาก็เป็นแต่เพียงผู้บอกชั้นนั้น คนที่ท่านยังหลายจะพึงได้ก็ได้โดยสายตัวท่านเองเป็นสำคัญสำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วขอลาก่อนขอความสมหวังข้รรดาบพันธพุทธศาสนิกชนนั้นหลายที่ตั้งใจไว้เพื่อมากขนจงได้กับจิตใจของตนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสวัสดี